วันนี้มีรถที่ใช้งานเชิงพาณิชย์เพื่อการทำมาหากินมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก รถขนส่ง ตู้แห้งหรือ ตู้แช่เย็นนะครับ รถฟู้ดทรัคนะหรือเครื่องจักรกลหนักทั้งหลายที่เราก็มีมาแนะนำสำหรับท่านที่มองหาเอาไว้เพื่อใช้งานคันนี้ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ก็มีรูปจากผู้ขายนะครับ แล้วก็รายละเอียดมา ลงแนะนำเอาไว้ให้สำหรับท่านที่กำลังมองหารถประเภทนี้ไว้ช่วยผ่อนแรงในการ ทำงานนะครับ ก็ลอง ดูรายละเอียดดู ครับสนใจยังไงก็ติดต่อ เจ้าของผู้ขายเขาได้โดยตรงเลยนะครับ มีรายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอนี่แหละครับ วันนี้มีรถที่ใช้งานเชิงพาณิชย์เพื่อการทำมา